โอเคก็ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ะกันเช่นเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ทุกคนเราจะมาแกล้งตองนะครับ แล้วก็กิจนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ากิจจะมาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวนี้ทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็นตัวละครที่แบบพี่ไม่ได้ทำมานานมากๆนะครับ ทุกคนมันเป็นจักรวาลหนึ่งที่พี่ไม่ได้ทำมานานมากๆนะครับ นั่นก็คือ Skibidi Toilet นั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะมาเป็น Astro Duchess Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติของเจ้าตัวนี้นะครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับคนนะ ก็คำถามจากคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับทุกคน อยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรนะครับ จาก Skibidi Toilet ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าเนี่ยพี่ไม่ได้ติดตามแบบว่าเจ้า Skibidi เนี่ยมานานมากๆครับทุกคน ก็เห็นว่ามีตัวนี้มันเข้ามานะครับ เห็นว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้พวกลำแสงเลเซอร์แบบยิงไอ้พวกนี้ดีกว่านะครับ ทุกคน โอเคครับผมก็นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้กับพี่ด้วยนะทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม โอเคครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม let's go
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองอีกเช่นเดิมทุกคนวันนี้ตองจะ
เหมือนกิจจะไม่มานะครับวันนี้แต่ไม่เป็นไรทุกคน
มาเล่นเกม Minecraft แต่วันนี้ตองจะเอ่อสร้างบ้าน
เรา สามารถลุยเดี่ยวได้นะครับแต่ว่าเหมือนผมโอเคผมล่องหนอยู่นะครับ ผมนึกว่าผมไม่ได้ล่องหน
สร้างบ้านดีกว่า ว่าจะสร้างบ้าน
เฮ้ยตองตองจะสร้างบ้านเหรอ
สวยๆสักหนึ่งหลัง ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าทำไมเราชอบเปิดคลิปบนต้นไม้อะเพราะว่าน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดหรือเปล่า
ได้สิ ทุกคนในเมื่อตองจะสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวผมให้ของตองดีกว่าทุกคนนี่ผมมี
เออมันไม่ได้สูงสุดนี่หว่ามันมีแบบ โดมหรืออะไรสูงกว่านั้น
Diamond Axe ใช่ไหม คือถ้าโยนให้มันจะไม่เนียนนะครับเดี๋ยวเราจะทับนะครับเฟอร์ซี่ตอง
ทุกคน ตองอยากรู้ว่าทุกคนน่ะ เป็นโควิดกันเยอะหรือเปล่าอ่ะตอนนี้ต้องเป็นโควิด
เฮ้ย พูดเรื่องโควิดว่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่หายนะเออหรือว่าหายแล้ว
ตองเป็นโควิดไงทุกคนก็เลยต้องพูดเรื่องแบบเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ
คือน่าจะหายแล้วนะแต่เสียงแบบยังนิดนึง
ก็ถ้าเป็นนะครับทุกคนพยายามใส่แมสนะครับ
แล้วโอ๊ย ได้ขวานเพชร
พยายามล้างมือบ่อยๆนะครับทุกคนล้างด้วยสบู่นะครับ
ขอบคุณมันดรอปมาจากต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเลยมีขวานเพชรด้วย
ไม่ใช่หรอก มัน drop มาจากผมต่างหาก
อุ้ยก็ดีนะถ้าฉันจะตัดไม้ได้เยอะๆแล้วฉันก็จะสร้างบ้านเป็นบ้านไม้ละกันขอให้เป็นบ้านไม้ที่สวยงาม
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตองสร้างบ้านเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะระเบิดบ้านตองเลยนะครับผม
ฉันต้องรีบตัดไม้เยอะๆเลยแล้วก็ตัดไม่ถึงแล้ว
นะครับ ผมก็เตรียมเลเซอร์ไว้บ้างแล้วนะครับ ทุกคน
เออน้องๆอย่าลืมใส่แมสป้องกันด้วยนะเพราะว่าโควิดติดง่ายมากช่วงนี้ข่าวก็คือแบบคนเป็นกันเยอะมากเลย
มีพวกปืนพ่นไฟปืนเลเซอร์แล้วก็นี่ครับทุกคน เป็นระเบิดนะครับ
ขนาดพี่นี่อยู่แบบอยู่ที่คนไม่เยอะพี่ยังเป็นเลยอะ
ทุกคนคือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นหรือเปล่านะครับ
พี่ไข้ตั้งหลายวัน
ก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับถ้าผมเป็นก็
เอ่อ ทำไมมันมีแต่ต้นไม้หน้าวัวเนี่ย
อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ฉันอยากได้เอ่อ
โอเคทุกคนเราอยากจะเกรียนตองด้วยอะไรดีทุกคนมันมีอะไรที่แบบ
ต้นไม้อันนั้นอะอะไรแล้วอะที่มันเป็นสีดำๆอะ dark oak อะอ๋อใช่ไหมเรียก
น่าเกรียนไหม
dark oak หรือเปล่าที่เป็นสีเข้มๆอะ
ประตู เราจะวางถ้าวางประตูตรงนี้ตองจะมาเปิดหรือเปล่าทุกคน
มันน่าจะทำได้สวยกว่าไอ้หน้าวัวนี่นะ
ถ้าตองมาเปิดนี่ดีมากนะทุกคน
ไม่ค่อยชอบถ้าทำบ้านสีอ่อนๆมันจะดูไม่สวย
ทีนี้เราต้องวางเพจเจอร์แล้วทุกคน
เราจะตัดไม้ทั้งคลิปเลยเหรอวะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาที่ละที่โล่งๆแล้วก็สร้างบ้านน่าจะโอเคกว่าขอตัดให้ครบหนึ่ง stack แล้วกัน
หนึ่ง stack เลยเหรอเยอะเยอะจัง
ตอนนี้เท่าไหร่หกสองสามหกสี่โอเคครบไปเฮ้ย
เฮ้ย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 ขอโทษ ขอโทษ มือลั่นนะทุกคน
หลุม
มือลั่น
ประตูอุ้ยมีประตูด้วยฉันเอาไปทำบ้านฉันแล้วกันนะ
ประตู โอ้
มีหนึ่ง
โอ้ย ทุกคนตองไม่หลงกลแผนนี้ว่ะคนไอตองมันรู้
สอง
เอ้า
โอ้ย ประตูอะไรวะ
ผมขอถอนคำพูดครับ
แล้วของหายหมด
ผมขอถอนคำพูด
โอ้ยโจรโจรโจร
โอ้ my god
มีกรงด้วยตรงนี้กรงขังอะไรเนี่ย
ของอ่ะของหายหมดเลย
ขังซอมบี้เหรอ
ทุกคนเดี๋ยวเรา
เฮ้ยตรงนี้มีสีม่วง
เราต้องเอา
โอ้ยแล้วของของฉันโอ้ยฉันอยู่บ้านนี้ละกันไหมฉันว่า
ของ เนี่ยผมเอาของมาคืนนะครับ
โอ้ยนี่ไง dark oak
ไม่มีโจร
ฉันเจอ dark oak มีชุด
มีโจรด้วยครับทุกคนผมไม่ช่วยนะครับ
อุ้ย เฮ้ยโจร
ผมไม่ช่วยนะครับ
โอ้ยของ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 ฉัน
ผมจะช่วยผลักโจรเข้าไปด้วย
ไอ้โจรทำไมมีโจรเยอะจัง
แต่ผมปรับให้ของไม่ตกดีกว่านะครับตองจะได้ไม่หัวร้อนนะครับโหยเยอะอันเนี้ยทุกคนดูดิ
โอ้ย โจรออกไปดิ ออกไปออกไป อุ้ยกี่ตัวเนี่ยเยอะนะเนี่ย
โอ้โหโจรโคตรจะเยอะอะ
เดี๋ยวฉันใส่ชุดเกราะก่อนฉันจะได้ไม่เจ็บ
นี่เข้าไปครับเข้าไปเข้าไป
โอ้เยอะมากเยอะมาก นี่ออกไปบอกให้ออกไปจากของที่นี่ดิวะ
อืม เราจะลองเปลี่ยนนะครับ
ไอ้โจร เออตายให้หมด
เปลี่ยนเจ้าพวกใบไม้พวกเนี้ยให้มันกลายเป็น
มาอีกดิ มาอีก ฉันไม่ได้กลัวเลย
อ่าบล็อก redstone นะครับ
ฉันอ๋อหรือว่านี่เป็นบ้านของไอ้
<coughs> นี่
โจรนั่นวะแล้วฉันมาปล้นบ้านเขาเอง
Minecraft Leaf เหรอ
แล้วฉันก็ไล่เขาไปอะไรของฉันวะเนี่ย
Minecraft Leaf
มี lucky block เอออันนี้อะไรอะ
มันชื่อว่าอะไรอ่ะ ปึ๊บ
Purple Dry มันคืออะไรขโมยเตียงได้ไหม
Birch Leaf
เตียงสีม่วง
Replace เนี่ยนะครับ
อุ้ย ของน่าขโมยดีนะ
ห้าสิบบล็อกนะครับทุกคนเราก็ใส่เป็น Birch Leaf
ฉันเอาไปทำบ้านฉัน ฉันไม่อยู่ เออเราจะไม่
Birch Leaf
ไม่นี้ดีกว่า
แล้วก็ Redstone Block นะครับ ปึ๊บ
มี
โอ
อะไรอะในกล่องนี้
้โหโห มันจะได้เข้าจะได้เข้าธีมนะครับ
ข้างหน้ามันอุ้ย
จะได้เข้าธีม
redstone ต้นไม้เป็น redstone
จะได้เข้าธีมนะครับ
โอ้ my god
แล้วก็เราจะปิด monster ก่อนนะครับทุกคน
ทำไมมันถึงเป็น
แล้วก็ปรับมันเป็นตอนกลางคืนทุกคนตอนกลางคืน
ทำไมอะทำไมอุ้ยมีที่เวลด้วยฮะมืด มันเป็นเพราะยานั้นแล้วยาที่ฉันใส่หรือเปล่า ต้นไม้เป็น redstone ตรงนี้มีรางรถไฟ
มาทุกคนผมพร้อมจะแปลงร่างแล้ว
เดี๋ยวมันแดงไปหมดเลยนะโอ้ยนั่นตัวอะไรอะ เฮ้ย Skibidi
<laughs>
Skibidi Toilet มันมาได้ไงอ่ะมันไม่เห็นฉันใช่ไหม
ผมพร้อมจะระเบิดครับ
เดี๋ยวมันยังไม่จบยุค Skibidi อีกเหรอเฮ้ยมันระเบิดอ่ะ ซวยละ
ทุกคนเราจะระเบิดภูเขา
ฉันคงไม่เป็นโอกาสหนึ่งในร้อยหรอกนะที่จะโดนระเบิดอ่ะ วิ่งก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัย
ระเบิดระเบิดระเบิดได้หมด
วิ่งนะวิ่ง ฉันยังห่วงกล่องอีกละฉันห่วงของในกล่องเกินไป อุ้ยโอ้ยแล้วฉันจะได้สร้างบ้านตอนไหนวะเนี่ยฉันจะไม่ตายนะ โอ้ยแต่ฉันตายไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้โดนไอ้ประตูระเบิดนู่น
ระเบิดครับทุกคนเราจะระเบิดให้หมดนะครับ
ไม่กลับไปในอ่า โอ้ตรงนี้มีสีม่วงม่วงเต็มเลย
ว่าแต่ตองหายไปไหน
เฮ้ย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 
อ๋อเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวกลับไปทาง redstone ก็ได้ไอ้ไอ้ ฉันฉันบอกว่าไม่ตายเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทุกคนเหมือนแบบกระต่ายหนีไฟป่า
โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟ
ยิงไฟยิงไฟทุกคนยิงไฟ
ตายตายตายแน่นอนมีน้ำในแถวนี้ฉันจะลงน้ำ เฮ้ย Skibidi อะไรของแกวะ
ยิงไฟยิงไฟ
เดี๋ยวโจทย์แกมันไม่ใช่ฉันนะเว้ย
เฮ้ย ทุกคนดูดีแบบอยู่โคตรร้อนอ่ะ
โจทย์แกคือไอ้พวกดิวแมนไอ้ cameraman อะไรพวกนี้นี่มันไม่ใช่ฉันฉันเป็นมนุษย์
ยิงลำแสงครับยิงเลเซอร์ครับยิงเลเซอร์ครับยิงเลเซอร์ครับ
โอ้ยดีนะเอ้ยเอ้ยยังไม่หยุดจริงเหรอฉันอยู่ในน้ำเว้ยฉันอยู่ในน้ำเว้ยยิงมาดิ
ยิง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 
ยิงมาดิฉันไม่กลัวหรอกไฟอ่ะ ฉันไม่กลัวไฟติดหรอกนะ
มันคือเลเซอร์ครับผม
โอ้ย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  เฮ้ยมันยังไม่หยุดยิงเลย เดี๋ยวทำไมมองมุมนี้มันเหมือนเยี่ยวออกมาเลยวะ <laughs> ดูดูดิ
เออว่ะทุกคนเหมือนเลยอ่ะ
เหมือนเลยเหมือนมันเยี่ยวอ่ะเอ้ย Skibidi หยุดยิงก่อนได้ไหม เผาเผา
โอ้ยผมจะหายตัวไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง
โอ้เราควรย้ายป่าหนีนะ
เราต้องเปลี่ยนแบบว่า
เดี๋ยวฉันจะย้ายไปป่าด้านหน้าแล้วกัน
ของในการแก้ทุกคน
มันมันไปหรือยังอะ
เราต้องเรียกเป็น อ่าอะไรดีทุกคน
เดี๋ยวฉันไปทำอะไรให้มันโกรธอะทำไมมันถึงมันทำร้ายฉันอย่างนี้เนี่ย
อันไหนที่มันน่าสนใจบ้าง ผมว่าอันนี้ครับทุกคนมันน่าจะแบบเหมือนมีลาวาด้วยครับ
ฉันก็แค่อยากมีบ้านสวยๆสักหนึ่งหลังเอง
แล้วก็อันนี้ทุกคน Hellfire นะครับแบบว่าไฟนรกนะครับทุกคน
เอ่อ
โอเคแล้วก็นี่นี่นี่เป็นอุกกาบาตนะครับ
จะหาพื้นที่โล่งๆมาสร้างบ้านละกัน
แล้วก็ไฟโอ้ยน่าสนใจครับ
แต่ออกไป
มีอะไรอีกบ้างมีอีกบ้างขอดู
สิ อู้ตรงนี้ก็โล่งอยู่นะมุมนี้ได้อยู่แต่ฉันรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้กับไอ้ป่าที่ Skibidi มันครอบครองซะเหลือเกิน
ขอดูก่อนนะครับผมขอดูก่อนนะครับ สายฟ้านะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันจะหลุดธีมหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะเกี่ยวกับสายฟ้าอยู่แล้วมั้ง
Skibidi ตัวนั้นมันมีชื่อว่าอะไรอะ
ละมั้งละมั้ง
เอาเป็นว่าฉันเรียกมันว่า Skibidi แล้วกัน
<laughs> ไม่รู้จักก็เรียก Skibidi หมดเลยนะตอง
Skibidi Toilet Skibidi โดบโดบ yes yes สกิโอ๊ย อ๋อไม่ใช่
มันมีแบบว่าเนี่ยระเบิดวันสิ้นโลกนะครับทุกคน
ฉันขึ้นต้นไม้อีกแล้วฉันไม่รู้เป็นโรคอะไรนะฉันชอบแบบกระโดดบนต้นไม้อะ
ผมจะจุดดีไหมอ่ะ เนี่ยมันมีนี่ด้วยทุกคน
โอ๊ยอันนี้เจ็บนิดนึง
เดี๋ยวผมจะลองจุดนะครับมันเป็นระเบิดวันสิ้นโลกนะครับทุกคน
นี่ อันนี้ไม่ไม่ร่วงนะ
เราต้องทีพี ไปหาตองนะครับ
นี่เราวิ่งมาถึงไหนเนี่ย
ปึ๊บ
อุ้ยบ้าน
จุดเลยแล้วกัน
อยู่ข้างป่าก็ได้อยู่เฮ้ย
ดูสิ
ที เอ็น ที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้นๆนะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูภาพจากมุมสูงดูภาพจาก ดูภาพจากมุมสูง โอ้โหวันสิ้นโลก
โอ้ยที เอ็น ที เลย
วันสิ้นโลก
มันระเบิดเป็น ที เอ็น ที
วันสิ้นโลกจริงๆครับ
โอ้ my god
วันสิ้นโลกโอ้โห
ที เอ็น ทีเป็น ที เอ็น ที อีก
โอ้โห
โอ้ยฉันอยู่ในน้ำไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย โอ้โห ดีนะที่อยู่ในน้ำอะเต็มด้านหน้า เอ้ย Skibidi มา
เดี๋ยวจะลอง
Skibidi Toilet อย่าทำฉันเลย
summon นะครับทุกคนแบบเมื่อกี้นะทุกคน Lucky ที
โอเค ฉัน
เอ็นที
หรือว่าฉันควรเอา
นะครับ แล้วก็โซ
มันกลัวไม้ดูดซ่วมนี่หว่าฉันไม่มีไม้ดูดซ่วม
ล่าซูเปอร์โนวาไหม ซูเปอร์โนวานะครับ อ้าว
Skibidi มันกลัวไม้ดูด
ไหนว่าซูเปอร์โนวาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเอาใหม่นะครับ
ซ่วมอุ้ยไฟไหม้ป่า
เอาค้างว่ะ
มันทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทุกคน ขอโทษที่บอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ค้าง
ต้นไม้ อันแสนจะสวยงามธรรมชาติที่โดนเผาไหม้โดยน้ำมือไอ้ Skibidi
ค้างแล้ว โอ้ my god ตอนนี้ค้างนะครับ
โอ้ยไอ้ Skibidi ตัวนั้น
โอ้ยทุกคน ที พี ไปไม่ได้เลยวะโอ้ my god นี่มันโอ้โห ทุกคนโอ้ my god ทำไมมันเกิด มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้โอ้โหทุกคนตองถึงกับค้างถึงกับลอยอ่ะ โอ้ยทุกคนตองค้างอยู่นะครับ เอาเสียงหายไปเลย น่าจะค้างอยู่นะทุกคนเดี๋ยวรอตองเข้าเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับดูคิดว่าเรามาดูปฏิกิริยาตอนนะครับว่าแบบตองจะรู้สึกยังไงนะครับกับ <laughs> โลกไมค์ครับแบบนี้นะครับทุกคนโอเคขอต้องหนแป๊บหนึ่งแล้วกัน
ทุกคนต้องรู้สาเหตุแล้วว่าทำไม
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตองมาแล้ว
ฉันค้างมาตั้งนานน่ะ
ไหนอะ
Oh my god นี่มันคือสิ่งที่ไอ้ Skibidi Toilet งี่เง่านั้นทำกับฉันน่ะ
อ๋ออยู่นี่ทุกคนเจอแล้ว <laughs>
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาเนี่ยกดไลค์
ฟ้าผ่าด้วย ฉัน
กดไลค์ด้วยทุกคนมีกดไลค์ตรงนั้น
ฉันจะขุด lucky block ออกให้หมดนะ
ด้วย โอ้โหกดไลค์อยู่ในดินเลยนะครับ
ฉันแค่รู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่อยู่รอดอะมีแค่
อือฮึ
lucky block เท่านั้นอะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้โอ้
เฮ้ยมันมี
ไอ้ Nether สีขาวโอ้ยเธอฉันลืม
Nether Brick แต่ว่ามันเป็นสีขาวครับ
กลับมาเคียม
ผมก็
survivor ก็รู้ก็ว่าทำไมมันถึงตี
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
lucky block ได้อย่างนี้ ฉันแค่รู้สึก อุ้ยได้หมวกเพชรด้วยเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที เอ็น ที อีกลูกเหรอ ทำไมฉันซวยอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ย villager ไม่น่าเลย
<laughs> ฉันอยากรู้ว่าฉันจะขุด lucky block นี้ให้หมดเลย
เราจะโผล่มาครับจะโผล่มา
ฉันจะรู้ว่าความโชคดีของฉันจะเยอะแค่ไหน โอ้ยโอ้ยไฟอีก อะไรอ่ะ ไอ้ Skibidi แกยังไม่หยุดยุ่งกับฉันอีกเหรอ
นี่ไงพลังของฉันพลังในการระเบิดไงฮะ
ไอ้บล็อกขาวๆนี่มันคือบล็อกอะไรอะ Skibidi Skibidi ฉันจะไม่กลัวแกแล้วฉันจะญาติดีกับแก นี่มันคือ Nether Quartz เหรอ ไม่ใช่ Netherite แต่ Netherite มันสีนู้นไม่ใช่เหรอ Skibidi แกหยุดเยี่ยวใส่หน้าฉันได้ไหมฉันแค่รู้สึกว่านั่นมันคือเยี่ยวอะ
เฮ้ยขอโทษ
จะขุด lucky block แต่ฉันอยากรู้ว่าฉันจะได้อะไรโอ้ย
นะฉันไม่ฉันไม่ได้เยี่ยมนะเว้ย โอ้ย boss fight เอ้ยตองตอนตอนต้องสู้กับ
boss fight เหรอ
boss fight นะครับ
โอ้ย โอเค จมน้ำตายแน่นอน
วี เอส วี เอส อะไรอะ
จม น้ำตายแน่นอน
Evil Witch
โอ้ย
เอ้าข้างไหน Evil Witch อะ
หาย แก แกทำได้ไงอะ Skibidi
ฉันไม่ได้ทำนั่นเป็น Lucky Block หรือเปล่า
ฉันแค่อยากรู้ว่าแกทำอย่างนี้กับโลกของฉันทำไม หรือว่าฉันต้องเดินไปสุด map ตรงนั้นแล้วฉันจะปีนขึ้นไป โอ้ย อะไร ฉันได้ยินเสียง
อุ้ยระเบิดอีกแล้วนะครับ
นี่ฉันจะสร้างต้นไม้ใหม่ให้โลกใบนี้ อะไร แกยังไม่หยุดยิงระเบิดอีกเหรอ ฉันจะเอาต้นไม้ใหม่ให้โลกใบนี้ นี่แน่ เป็นไง เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมหน้าแกเป็นอย่างนั้นน่ะ หน้าเหมือน เจ้าแม่กวนอิมเหรอ ไม่ใช่
<laughs> จะไม่กวนอิม
หน้าเหมือนอะไรอ่ะ
โอเคครับทุกคนุก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็
ค้นๆ
อะ อะไรเอ่ยอ๋อโอเคครับก็ทุกคนครับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปอย่างนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับอยากให้ผมแกล้งตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย